สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้มาเป็นถาด เอาตัวเล็ก ลงมา กรึบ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  เลือกเอาเลย แน่ กินขนุน ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดเนาะ มาแล้วมาแล้ว เร็วเร็วเร็ว <laughs> เร็ว <laughs> เอา เอาเลยเอาเลยเลือกเอาเลย เอาแอปเปิลเอาถั่วเอาขนุน นี่แอปเปิล นี่ ของชอบแล้วแต่ตัวบางตัวก็ชอบขนุน บางตัวก็ชอบถั่ว เจ้าเทา เดี๋ยวไปให้ทางนู้นก่อนนะ โอเคไหม วันนี้มาเป็นถาด เงียบเงียบเงียบ ทิ้งอีกโอ้ยอย่าเอาใหม่ เอาขนุนเอา อิ่มแล้วมั้ง มองหน้า <laughs> ฮะ ขนุนไม่ค่อยสุกวันนี้เอาถั่วเอา เอ๋ตาแหว่ง ลงมาเอาได้อะล้มเปียกอะ นี่กินขนุนโอ้โหจะเอาอีกเหรอ เพื่อนไปไหนหมด อ่ะ หนีชอบขนุนนะ ตัวแหว่ง เพื่อนไปไหนหมด ไปนอนกันหมดเหรอ เอามาแล้วมาแล้ว ทางนี้ทางนี้ โอ้โหจะหางพวง กรึบกรึบกรึบ เอาถั่วไหม เอาถั่วนี้ เอาทางไหนเอา แอปเปิลแอปเปิล ไม่ถนัดเหรอเอา หนูไม่เคยเห็นถาดใหญ่อย่างนี้หนูกลัวเอาตัว งูอีกตัววิ่งมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โหถาดเบลอเลยนี่เร็ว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  เร็ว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  เอาเร็ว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 เอาเร็วเร็วเร็ว เอา เอาเร็วเร็ว พี่ทำไมเอาถาดพ่อทำไมเอาถาดมาใหญ่หนูกลัวหนูกลัวหนูกลัว พ่อเอาถาดใหญ่มาหนูกลัว อ๋ออ๋อ หนูกลัวหนูกลัว เอาเร็วเร็วลองดู นี่ขนุนครับไปแล้ว มา เร็ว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 ฝนจะตกแล้วเร็วกรึบกรึบมาเร็ว เร็วเร็ว ไม่ชินกับถาดว่ะ เร็วเร็วลีลามาก โอ้โหลีลาเกินเร็วเร็ว ฝนจะตกแล้ว กระดึบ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  กลัวถาดเหรอ เร็ว ลีลาเกิน อิ่มมาดิ ไปก่อนนะ โอ้ลีลาเกินไปก่อนนะ เร็ว โอ้โหลีลาไปละ อ่ะ แหวง มาแล้ว อ้าวแอปเปิ้ลหรือขนุนไอ้แหว่งรอบขนุน ไปละขึ้น อ่ะตัวนี้มาแล้ว มาลอยมาข้างหลังมาแล้ว เอามาแล้ว เชิญ กระดึบกระดึบโอ้โห จะเดินมาก็ <laughs> แต่ละอย่างเนาะต้องฉกผาดโผนไว้ก่อน ต้องผาดโผนไว้ก่อน เป็นไง สุดยอด งับงับ เอาลงมาเร็ว แล้วเขาก็ลงมา เอา <laughs> เจอถาดใหญ่กลัวไหม เอาเร็วเร็ว เลือกกันเลย ขนุนอื้อหือของชอบ ฮะ โอ้โหโดดลงมานี่ เอาเร็ว กินถั่ว ถั่ว ขนุนไหม แอปเปิลก็มีเอาถั่วก็มี เอาถั่ว เอาถั่ว แหวงชอบถั่ว ตรงไหนอีก โอ้ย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 หมุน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 คิดถึงคิดถึงโอ้โหได้ขนุน มาแล้วมาแล้วโอ้โหมาเพียบเลยทีนี้ เมื่อกี้ไม่กล้าลงมา <laughs> เอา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 ตัวเล็ก เออ ไปแล้วได้ขนุน ชื่นใจ พ่อเมื่อกี้กลัวถาดหนูกลัวถาดหนูไม่กล้ากินเมื่อกี้ตอนนี้หนูชินแล้ว <laughs> จะวิ่งอะไรนักหนา เร็ว เอานี่เอา ตกลงเอาอะไร ได้ถั่ว เออ โอ้โห เงียบอืม เอ๊ะวันนี้ทำไมไม่เห็นชาวต่างชาติมา สงสัยยังไม่ค่ำหรือเปล่า แงบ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  <laughs> เอา โอ้โหรีบจังเลย โอ้โอ้ตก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  ย่อยไหม ฮะ ไปไหน ตาเอเออเออเลื้อยมาเลื้อยมา ครึบ ได้ขนุน แรง เอา เอาเอา เชิญ เอาถั่ว เบื่อแล้วขนุนบอก แหว่งเบื่อแล้วขนุน อืม คลิปครับอืม ไม่ไม่คาบเอาถั่วนะ เออนั่น อุ้ย ใครมา มาเร็ว ใครมา <laughs> อ้าว ทางนี้ก็รอ โอ้โหโอ้โหอ๋อทางไหน เอาถั่ว โอ้ยเอาเหนื่อยแล้วเอาลงมาเอาเอง <laughs> เลือกเอาเลย วิ เขาเรียกอะไรนะ กระเต้นโอ้ย เรียกอะไรนะ ตัวนั้นอะ ปากแหลมๆมาเอาเร็ว เอาไปโยนให้เขา เจ้ากระรอกอย่าไปแย่งเขา เอา เจ้านี่กลัวถาดได้ถั่วไปแล้ว เอากระโดดมันลัดหน้าเลยนะนะคะ คลิป ถั่วแล้วเอาถั่วแล้วกินโชว์หน่อย นี่เป็นไงกินโชว์ ตาเอ๋ อ๋ออยากอยากออกกล้องเหรอ พ่ออย่าจากไปเดี๋ยวหนูไม่ได้ออกกล้องนะ นั่น เคลื่อนกล้องขึ้นบนแล้วก็ต้องวิ่งตามกล้องมาเลยอะจุอะจุอ๋อ อ้วนเอ้ย เอาถั่วเหรออืม ค่อยๆปีนเดี๋ยวก็ร่วง เอาใครผาดโผนอยู่ตรงนั้น ใครเล่นผาดโผนอยู่ตรงนี้ อึ๊บ เลือกเอาจะกินอะไร เอาตัว กินโชว์พ่อด้วย สุดยอด สุดยอดไปเลย มันเชี่ยวนะอยากจับ อยากเกาหลังให้เนี่ย น้ำทั้งนั้นเลยต้นนี้ อึ๊บมาแล้ว ตัวเล็กกินอะไรกินถั่ว ตัวเล็กชอบถั่ว แงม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  เจ้ากระจ้อนมาแล้วเจ้ากระจ้อน เจ้ากระจ้อนเอาอ่ะ นู่น โอ้โหวิ่งไปเอาละ กระจ้อนเล็ก <laughs> อร่อยไหม ไปไหนอะ อร่อยไหม ถามจริงๆอร่อยไหมหมั่นเคี้ยวลงเลยเอ้า โอ้โหจะอ้วนเร็วๆลงมา อ้วนเหลือเกินเดี๋ยวก็ร่วงหรอกโอ้ คลิป อ้าวใครอ่ะ เอาแงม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  เอาแงมแงมแงมมองหน้าอีก พ่อจะไปไหนนะหนูกำลังกินอร่อยเอาเอา เร็วเร็วเร็ว ตัวนี้เป็นขี้เรือนนะตัวนี้ขน หายแล้วเริ่มขนออกสวยแล้วด้านหลังตรง เมื่อก่อนนะ โอ้โหแอปเปิล เออเลือกกินได้ แงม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  มองหน้า เอาแงมแงมแงม ไปแล้ว ฮะ เจ้าตัวเล็กรอแล้ว ลงมาแล้ว เอาตกลงจะไปทางไหน เอาตรงนี้ดีกว่าพ่อ <laughs> พ่อพ่อพ่อ วิ่งอยู่นั่นแหละ ลงมาเอา ดีใจอะไรนักหนามาเร็ว ดีใจอะไรนักหนาวิ่งไปวิ่งมา เอานี่นี่นี่ ระแวงเหรอ ระแวงถาดใหญ่ไม่พ่อมาไม่เคยเห็นพ่อมาแบบนี้ เอาเร็วๆเมื่อกี้ก็เอาอยู่ไม่เห็นเป็นไรเลย เอา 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 เอาเอาเอาทางนั้น เอาไปละ ลีลาเกิน อ้าว มาแล้วอ้วนเอ้ย คลึบคลึบ เอาถั่วแล้วอ้วน ทางนี้รอแล้ว เงียบคลึบ แอปเปิ้ล อร่อยไหม มาแล้ว เอาอะไรอ่ะ <coughs> มาวิ่งไปไหน ถั่วโยนไว้ให้เอา <laughs> โอเคนะครับสำหรับทีนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไปให้อาหารน้องๆทางฝั่งนู้นบ้างเดี๋ยวขอรอ เอาทางนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อย กินโชว์หน่อยอ่ะก่อนจะไป อ่ะเงียบเงียบเงียบ มันเคี้ยวยังเลยมันเคี้ยวยังเลย โอเคไปก่อนนะบ๊ายบาย